ลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเบิด
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ
ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นครับ แล้วก็อีกข่าวดีมาแจ้งพี่แจ้งน้องอีกนะครับเนี่ย เป็นครั้งแรกของอุ๋งอิงที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ไปครับพ่อโจแม่นุชครับ อืมพร้อมครับพ่อเอกครับพร้อมครับศิลปิน จะไปเยี่ยมไปยามครับตั้งใจไปเที่ยวเออไปพบปะแฟนเพลงแฟนเพลงญี่ปุ่นครับผู้ใดอยู่ญี่ปุ่นคอมเมนต์มานะครับ คนไหนอยู่ประเทศญี่ปุ่นครับคอมเมนต์มาได้เลย ผู้ใดอยู่ประเทศญี่ปุ่นครับคอมเมนต์มาได้เลยครับ
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ยินครั้งแรกก็ต้องสุดยอดโอ้โหแน่นอนนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าวันเวลา เป็นเป็นเครื่องเครื่องพิสูจน์ วันเวลาคอยจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรานี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับคำพูดของคน ถ้าไม่รู้จริงก็เอามาพูดเพราะว่าตัวเองไม่ชอบเขา ตัวเองมีแต่ความคิดในทางลบๆเกี่ยวกับช่วงที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ on tour ประเทศฮ่องกง ไป on tour มีทีมงานไปเยอะแต่ช่วงนั้น น้องไม่ได้ไปด้วยมันก็เลยมีกระแสมาว่าน้องกลัวความสูงนี่แหละครับเป็นอะไรที่สายล่าได้ยินช่วงนั้นสายล่ายัง ยังยังคิดอยู่ว่าเขา เขาเอาความคิดนั้นมาจากไหน น้องกลัวความสูง ไม่เห็นเลยครับช่วงที่น้องไปอัดรายการหมอลำไอดอลซีซั่นแรก ก็บินไปกลับไปกลับอยู่เรื่อยขึ้นเครื่องนั่นแหละครับก็ยังมีอยู่แต่ว่า คำพูดของคน มัน มันสู้ความจริงไม่ได้นี่แหละครับก็ล้วนแต่เอามาพูดกันอย่างงู้นอย่างนี้พูดกันไปต่างๆนานาว่าน้องกลัวความสูงช่วงที่น้องไม่ได้ไปฮ่องกงกับทีมงาน น้องมีธุระที่จะต้องไปทำ เราก็ได้เห็นกันแล้วมันก็เป็นข่าวมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เห็นแล้วรับรู้กันแล้วว่าน้องติดธุระมีธุระทางบ้านต้องไปทำและที่สำคัญก็เดินสายทำบุญ พักผ่อนเดินสายทำบุญ เสร็จจาก เกี่ยวกับการพักวง น้องก็จะเดินสายทำบุญแล้วก็พักผ่อนและช่วงนั้นแม่หน่อยก็ เขาเรียกว่า ป่วย สุขภาพไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีก็เลยไม่ได้ไปกับทีมงาน อันนั้นก็คือจบไปแล้วเราก็รับรู้ไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ คำพูดของคนพูดให้ถูกมันก็ถูกพูดให้ผิดมันก็ผิดนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ประประปรากฏแล้วเราก็ได้เห็นแล้วได้รับรู้แล้วว่าวันที่สี่น้องไปญี่ปุ่นแน่นอนเพราะว่าวันนี้ไปทำพาสปอร์ตมาที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนไปไปเป็นศิลปินรับเชิญอยู่โตเกียวบันเทิงศิลป์เราเห็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนแล้วก็สุดยอดวันนี้สายล่ามีโอกาสได้มาพูดคุยข่าวหายไป เกือบสองวัน ที่ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าอาการหนักช่วงนี้ถึงกับอ่วมเลยอรไทยเลยบ้านสายล่าทุ่งนาหอบฝันของสายล่าสายล่าเคยทำคลิปไปแล้วให้ดูทุ่งนาหอบฝันที่สายล่าได้พูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างการลงทุนทุ่งนาแห่งนี้ สายล่าไม่ได้ใช้เงินส่วนตัวของสายล่าสักบาทเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจาก แรงรักแรงศรัทธาและบารมีของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานล้วนแต่ที่ให้โชคลาภมามวลเลขอันวิเศษของน้องสายล่าก็เอามาลงทุนตรงนี้ก็เลยตั้งชื่อทุ่งนาว่าทุ่งนาหอบฝันสายล่าเคยให้ดูไปแล้วช่วงนั้นไม่มีน้ำนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สายล่าเสร็จจากภารกิจแล้วสายล่าจะไปถ่ายให้ดูว่าทุ่งนาหอบฝันของสายล่าตอนนี้อ่วมอยู่ใต้บาดาลเลยน้ำท่วมฝนตกสี่วันรวดฝนตกแรง น้ำอยู่ที่คลอง ขอบขอบขอบคลอง คลองอีสานคลองใหญ่ มันมันอุ้มน้ำไม่อุ้มน้ำไม่ไหว น้ำได้ทะลักออกมา ทุ่งนาแถวบ้านสายล่าตอนนี้ขาวโพลนไปด้วยน้ำใครที่เพิ่งหว่านข้าวได้เดือนหนึ่งนี่ไม่ต้องสืบเลยนะครับ อยู่ใต้น้ำหมดของสายล่าดีหน่อยเพราะว่าสายล่าก็ไปวัดให้ดูแล้วว่า ต้นข้าวของสายล่ามัน มันผิดผิดแปลกจากคนอื่น หว่านพร้อมกันแต่ของสายล่าอยู่อยู่เท่าหน้าอกสายล่าไปยืนเทียบให้ดูแต่ของคนอื่นอยู่แค่หัวเข่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าตั้งชื่อว่าทุ่งนาหอบฝันนี่แหละครับมันก็เลยเป็นอะไรที่สายล่าได้ฝันหวานไว้ว่าปีนี้จะได้ได้ข้าวงามได้ข้าวดีได้ข้าวเยอะ พอมา สามสี่ วันฝนตก น้ำท่วมเป็นอะไรที่สายล่า ฝันจะสลายหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าข้าวยังไม่ทันเริ่มตั้งท้อง ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนหน้าน้ำพอดีก็ต้องทำใจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าทำใจไว้แล้วทำนาที่ลุ่มมันเป็นอะไรที่ไวต่อน้ำ เสร็จจากภารกิจรีบมาพูดคุยข่าวเพราะไม่ได้พูดคุยข่าวมาวันสองวันเกือบสองวัน มันเป็นอะไรที่คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเป็นอย่างมาก เสร็จจากภารกิจวันนี้ฝนตกตอนนี้ก็ยังลงเม็ดอยู่ ขอขึ้นบ้านไวหน่อยมาพูดคุยข่าว มาทำธุระของตัวเองมั่งทำธุระเป็นส่วนรวมแล้วก็มาทำธุระของตัวเองมาพูดคุยข่าวกลัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าจะลืมจะลืมว่าสายล่าหน้าตาเป็นแบบไหนคิดถึงนะครับไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงหนึ่งวันวันนี้วันที่สองเกือบเต็มวัน สายล่าตั้งใจว่าตอนเช้าว่าจะรีบมาพูดคุยข่าวแต่สายล่าก็ต้องไป ไปเฝ้าน้ำอยู่ที่อยู่ที่นาด้วยเพราะว่าน้ำมาแรงน้ำมาเยอะตอนนี้น้ำอยู่อยู่เพียงอกสายล่าแล้วที่สายล่าเคยถ่ายให้ดูครับ แล้วเรามาเข้าเรื่องกันต่อ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเวลาจัดเอ่อเขาเรียกว่าเวลาเป็นสิ่งที่จัดสรรให้ตอนนี้ไปทำงาน ทั้งไปทำงานทั้งไปพักผ่อนไปเที่ยวด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความตั้งใจของผู้เป็นพ่อกับผู้เป็นแม่ก็บอสโจกับซอนุชก็อยากให้น้องไปไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปทำงานด้วยแล้วก็ไปพักผ่อนไปเที่ยวในตัวทุกสิ่งทุกอย่าง มีเขาเรียกว่าได้ประโยชน์หมด ไปทำงานแล้วก็ได้พักผ่อน แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไปพักผ่อนอยู่แค่ประเทศ ประเทศ อยู่ใกล้เคียงอันนี้ข้ามข้ามไปญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นประเทศที่สุดยอดที่ทุกคนใฝ่ฝันที่อยากไป ทุกคนอยากเห็นประเทศญี่ปุ่นเป็นแบบไหนไปญี่ปุ่นต้องไปช่วงหน้าหนาวมันถึงจะสวยงามเพราะทุกสิ่งทุกอย่างบางคนก็ยังไม่เคยเห็นหิมะใช่ไหมครับแต่แต่ล่าไปเล่นมาแล้วครับ <coughs> ครับทุกสิ่งทุกอย่างคนที่ไม่เคยไปเขาก็อยากไปส่วนคนที่เขาไปมาบ่อยแล้วเขาก็ไม่อยากไปเพราะว่ามันหนาวหนาวจริงๆ อุณหภูมินี่ติดลบนะครับถึงจะเป็นหิมะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงเวลาแล้วที่ ราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทานจะได้เปิดโลกทัศน์อันกว้างและที่สำคัญญี่ปุ่นสื่อญี่ปุ่นแล้วก็ยูทูบเบอร์ญี่ปุ่นก็เคยมาทำข่าวน้องเพราะว่าน้องก็มีชื่อเสียงอยู่ทางญี่ปุ่นแฟนคลับ เอฟ ซี ทางญี่ปุ่นเขาก็เฝ้ารอคอยให้น้องไป ไปไปโชว์ตัวนี่ครับถึงวันเวลาแล้ววันที่สี่ บินวันที่ห้าได้โชว์ตัวแล้วเสร็จจากงาน สามสี่ คืนที่เหลือนั้น เที่ยวเต็มที่พักผ่อนเต็มที่ครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง on tour Japan ครับฝนมาแล้วครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝนมาพอดีครับ